เพื่อนๆเคยป่ะซื้อแก้วเก็บความเย็นมา มันเก็บได้แต่ความร้อน <laughs> น้ำแข็งละลายหมด เย็นไม่เย็นเย็นได้แป๊บเดียวเย็นไม่นาน แต่ปัญหานี้หมดไปตั้งแต่ผมมาเจอตัวนี้เว้ย Cille แก้วเก็บความเย็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตัวนี้เก็บความร้อนด้วย สิบสอง ชั่วโมงทุกคน แล้วดูดีไซน์เขาดิ สวยมากดู โอ้โห อันนี้เป็นดำด้าน อันนี้สีชมพูแล้วมีอันนึงเป็นสีสีครีมนะ สวยมากทุกคน แล้วดูฟังก์ชันนี้ เปิดมาดูด ได้ หรือจะเปิดปุ๊บ อย่างนี้ก็ได้ โคตรเจ๋ง อืม แล้วนี้ก็เก็บก็ได้ เอ้ย อยู่อย่างนี้ได้ อ่ะ การแบบนี่เปิดไม่ลวก อ่ะ อย่างนี้แน่นหนา แล้วข้างในนะ เนี่ยเขาเคลือบเซรามิกทุกคน แล้ววัสดุเป็นสแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่ อย่างดีเจ๋งอ่ะ อันเนี้ยเฮ้ยผมชอบมาก แล้วแบบมันยึด <laughs> ยึดเกาะเพราะตูดเขามีแบบยางด้วย ไม่ต้องไปซื้อติดเอง ถ้าใครแบบผิดหวังกับแก้วเก็บความเย็นนะทุกคน อันเนี้ยดีมากว่าไซส์เขาใหญ่ Cille เจ๋งมาก ทำสวยมากดูดีอ่ะทุกคน กดที่ตะกร้าเลย